วันนี้ทำน้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ
ว้าวยั่วๆหอมทะลุจอเลยค่ะ มีเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเลือดมี
ตักเลือด
ใช
ว้าว
่
ช้าๆ ว้าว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 
อืม นี่หนูไม่ใส่พริกเอง
น่าทานมาก
ตำเครื่อง
อืม
ไม่ต้องลองชิมก่อนว่ามันยังไง
จ้ะ โอเค
พอเดียวก็ได้พอเด้อ
เย็นนี้นะคะ ส้มตำรสเด็ดค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ปลากรอบ
อืม
โอ้โห
เอาวางไว้ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะคะ
สุดยอดค่ะ พี่แคทคะขนมจีนมาด้วย
น้ำจิ้มอยู่นี่ค่ะ น้ำจิ้ม
จะโซยขนมจีนค่ะ มาได้จ้า ทุกทุกที่เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูย้อนหลังให้นะคะ มาค่ะ
เดี๋ยวพี่แค่แกะเลยนะ
ทานข้าวด้วยกัน
แบ่งตำบักหุงอีกลูกแบ่งตำบักหุง
จ้าโอเค
ดีค่ะ พี่น้องชาวโลกทั้งหลาย มากินข้าวกับแม่อ้วนนะคะ แม่อ้วนไม่ผอมนะคะ แม่เป็นแม่ยายล่าเวียงฟินแลนด์นะคะ มากินข้าวมีตำบักหุงมีนึ่งกุ้ง แล้วก็มีกากหมูกากกัวตำบักหุง
แกะได้เลย
แซ่บๆน้ำกันจ้า
แซ่บๆน้องปันเด้อจ้า
ยาขนมจีนอยู่นู่นนะคะ
ร้อนไม่ร้อนดูใส่เสื้อค่ะ
ยาขนมจีนอยู่นี่นะคะ
ใส่เสื้อบักกะแหล่ง <laughs> แม่แม่ขอขนมจีนอร่อยไหม
ขนมจีนแซ่บแซ่บเลยโอ้บ่แม่นไอ้ไอ้ไอ้นี่หยังนะแกงขี้เหล็กแซ่บแซ่บเด้อจ้ะ
ใช่ไหมคะ แม่แม่ขอขนมจีนค่ะ
แกงขี้เหล็กแซ่บมากนะ
มาค่ะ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 
พี่แกะได้หรือยังพี่แคทแม่แกะให้